ไทยรัฐทีวีของเรามันปัง
อืมสุดยอด
ล่าสุดเลือดเขียวของเรา
เอ
โอ้โห
ผู้ประกาศผู้ประกาศข่าวเลือดสีเขียวค่ะคว้ารางวัลใหญ่มาสองท่านด้วยกัน
อ ค่ะ
เล
ค่ะ
เอ
หนึ่งิในนั้นก็
ศ
อ
คือพี่แจ็คเกอรีนเองนี่
โอ๊
ความภาคภูมิใจของชาวเราค่ะ
ย
ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าวบันเทิงยอดเยี่ยมแห่งปีจากรายการบันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
ไทยรัฐ
เ
ซึ่งเขาเปิดรายการมาฉันเขินมาก
ทำไมอะ
มันได้ยินเสียงตัวเองอะ
ตกใจใช่ไหม
แล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณมากจริงๆนะคะแล้วก็พี่อุ๋ย ภาคภูมิก็คว้ารางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยม
อืม
จากรายการไทยรัฐนิวโชว์นะคะเรียกว่าทั้งสองรางวัลเนี่ยภาษานางงามเรียกว่าสมมงด้วยประการทั้ง
โอ้โหปังไม่ไหว
ค่
ปว
สมมงค่
ง
ะ
แล้วทีมงานเหมือนเขารู้ใจ
ะ เออ
ไทยรัฐมันสีเขียวยังไงคะ
เอ อ
เออ
แจ๊กกะลีนก็เลยใส่เดรสสีเขียวขึ้นไปเฉิดฉายขึ้นรับรางวัลเชิดๆเลยค่ะพร้อมกับขอบคุณคณะกรรมการนะคะแฟนๆที่ตามรายการรวมไปถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคน
อ๋อ อืม
ที่ช่วยสร้างสรรค์ปั้นรายการข่าวบันเทิงดีๆสู่สายตาประชาชนแต่ละข่าวเนี่ยเราคัดเป็นแล้ว
ค่ะ เออ
ค่ะ
อยากให้ดูประชุมข่าวเขียนข่าวหาข่าวโอ้สุดยอดอยากให้แฟนๆติดตามนะคะโดยงานนี้นะคะยังมีศิลปินดาราตบเท้ามารับรางวัลเพียบค่ะไม่ว่าจะเป็นบอสบอยซอแอนนี่น่ารักเดี๋ยว
จ้ะ อ่านี่ก็มาด้วยมาคู่เลย
เดี๋ยวมีข่าวเดี๋ยวมีข่าวรอดูคุณนุกธนดล
โอ้ยสุด
โอ้ หล่อมาเลยอ่
นุกน่ารัก
หล่อ
ะ
มากเดี๋ยวรอดูข่าววันอื่นได้แน่นอนค่ะหญิง
อุ้ยหญิง
ค่ะ
ลีศรีจุมพลคุณ
ลี
นี
โจ๊กโซ่คูมากับครอบครัวรวมไปถึงนางร้ายสุดปังเป้ยปานวาดก็มา
โอ้โห
เอาเป็นว่าขอบคุณด้วยนะคะแฟนๆที่ตามรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ใช่
พวกเราตั้งใจนะคะที่จะทำรายการดีๆมีเสียงฮาสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขต่อไป
ใช่แล้วฝากติดตามพวกเราด้วย
ใช่ขอบพระคุณด้วย ค่ะ
แต่ว่าดิฉันไหว้เหมือนไหว้ยกมวยเหมือนกัน <laughs> เหมือนเหมือนจะต่อยมวยกันไม่รู้ตื่น
ฉันชอบถ้วย
เออ
เต้นตื่นเต้น
รางวัลฉันชอบถ้วยรางวัลเวลามา
เพราะว่า
ความปัง
ตั้งที่โต๊ะแล้วมันเด่นเป็นสง่า
อ๋
อ๋อ
มาก โอ้
อมีความขลังอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ค่ะ